เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นที่ทุกคนเนี่ยถามผมเข้ามาอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น live stream ในวันก่อนหรือว่าคลิปเมื่อวานนี้นะครับมีถามเข้ามามากจนแบบต้องเคลียร์แล้วแหละขนาดวันนี้เนี่ยผมไม่สบายนะเสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะครับอันนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแต่ผมเนี่ยก็ต้องมาชี้แจงให้สำหรับคนที่เขากำลังสงสัยอยู่นะครับว่านารูโตะเนี่ยสามารถเบิกเนตรสังสาระได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครที่เข้าใจแล้วเนี่ยก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยหรือว่าจะดูไปด้วยก็ได้นะครับถ้าดูก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอชี้แจงทุกคลิปนะครับว่าคลิปในช่องของเรานะครับเราก็ทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับอย่าไปคิดเยอะจนเกินคำว่าการ์ตูนนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมต้องขอเรียนแบบความเป็นจริงเลยนะครับว่าณตอนนี้ในมังงะโบรูโตะตอนที่ สี่สิบแปด นะครับตัวของอินชิกิเนี่ยเพิ่งจะมาโคโนฮะเท่านั้นเองนะครับผมยังไม่ได้มีการต่อสู้หรือว่ายังไม่ได้มีการพบหน้ากับนารูโตะเลยนะครับผมแล้วก็ในตอนที่ สี่สิบเก้า เนี่ยก็เดี๋ยวเรารอดูกันวันที่ ยี่สิบ นะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่สิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมาจากพวก fan art เนี่ยเขาวาดกันเป็นการ์ตูนสั้นๆแบบว่าอาจจะให้เพิ่มอรรถรสของการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับผมก็ถ้าดูแบบความบันเทิงดูแบบความสนุกสนานเนี่ยก็พอดูได้นะครับแต่ถ้าจะดูแบบว่าเอาเรื่องหลักความเป็นจริงเลยเนี่ยมันก็เกินหลักความเป็นจริงไปสักหน่อยนะครับตรงที่ว่านารูโตะเนี่ยสามารถเบิกเนตรสังสาระได้เลยเหรอแล้วก็ยังไม่ได้เอาเซลล์ของซาสึเกะหรือว่ายังไม่ได้เอาเซลล์ของอินดาเนี่ยมาใส่ในตัวเลยซึ่งตามหลักความเป็นจริงนะครับไม่ว่าจะในภาคของโบรูโตะหรือว่านารูโตะก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวเรายกตัวอย่างจากภาคนารูโตะก่อนแล้วกันนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่จะเบิกเนตรสังสาระได้นั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างซึ่งมันก็ดูวุ่นวายมากๆเลยมันไม่ใช่อย่างเนตรวงแหวนหรือว่าเนตรสีขาวที่เกิดมาอยู่ในตระกูลแล้วก็สามารถที่จะเบิกขึ้นมาได้เลยแต่เนตรสังสาระเนี่ยมันวุ่นวายมากกว่านั้นอีกนะครับผมแล้วก็ถ้าใครจับสังเกตดีๆเนี่ยคนที่สามารถเบิกเนตรสังสาระได้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากตระกูลอุจิวะทั้งนั้นเลยผมเลยคิดว่าพล็อตเรื่องของนารูโตะเนี่ยเซียนหกวิถีเขาต้องการที่จะให้อินดาเนี่ยคอยปกป้องน้องหรือว่าคอยปกป้องนินชูนะครับผมก็เลยอาจจะแบ่งทางฝั่งของเนตรเนี่ยไปให้กับอินดานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราจะไม่นับพวกโอซึซึกิที่สามารถเบิกเนตรสังสาระได้นะเราจะนับแค่ มนุษย์เท่านั้นนะครับผมก็สำหรับอินดาเนี่ยที่ได้รับเนตรเซียนมานะครับผมก็สามารถที่จะเบิกเนตรวงแหวนได้นะครับแล้วก็ลามไปถึงเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มาถึงขั้นเนตรสังสาระแต่เชื้อสายของเขาไม่ว่าจะเป็นมาดาระหรือว่าซาสึเกะเนี่ยก็สามารถก้าวข้ามอินดาไปได้ตรงที่ว่าสามารถเบิกเนตรสังสาระได้นั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นก็หมายความว่าการที่นารูโตะเนี่ยจะเบิกเนตรสังสาระได้นั้นเนี่ยนารูโตะจำเป็นที่จะต้องมีเนตรวงแหวนซะก่อนนะครับผมซึ่งมันก็คล้ายๆกับพวกอุจิวะตรงที่ว่าพวกอุจิวะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเซลล์ของทางฝั่งของเซนจูก่อนถึงจะเบิกเนตรสังสาระได้ตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับจำเป็นที่ต้องมีเนตรวงแหวนก่อนนะครับผมแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับผมแล้วก็ถึงจะเบิกเนตรสังสาระได้นะครับไม่งั้นเนี่ยก็คงเบิกไม่ได้แต่เดี๋ยวก็ต้องมีคำถามมานะครับว่าอ้าวแล้วเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์หายไปไหนซึ่งเดี๋ยวจะยกไปเป็นตัวอย่างของเซียนหกวิถีนะครับที่ตัวของเซียนหกวิถีเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์นะครับแต่ก็สามารถก้าวผ่านไปถึงเนตรสังสาระได้เลยนะครับผมเลยคิดว่านารูโตะเองเนี่ยก็น่าจะมาในแนวแนวนี้นะครับเพราะว่าถ้าจะให้นารูโตะเนี่ยก้าวข้ามไปถึงเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์เนี่ยมันดูน่าจะยากไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาเนตรวงแหวนธรรมดาแล้วก็มาพัฒนาให้เป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยมันก็ยังพอมีทางอยู่ตรงที่ว่าอุจิวะชินนะครับนี่คือตัวแปรสำคัญเลยที่ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในการดูแลของคาบุโตะพี่เลี้ยงคาบุโตะนะครับผมแล้วก็มีเป็นจำนวนเยอะด้วยแล้วพวกอุจิวะชินเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เนตรวงแหวนเนี่ยพัฒนาเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้แล้วนะครับซึ่งถ้านารูโตะเนี่ยจะไปเอามาสักคนนึงเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็เป็นร่างโคลนนิ่งอยู่แล้วนะครับผมแล้วนารูโตะเองเนี่ยก็ยังสามารถจะเบิกเนตรสังสาระได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมก็พูดถึงมุมมองที่มันพอที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงแต่มุมมองที่เป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวคนที่เขาคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยก็จะมาลุมถามผมอีกนะครับก็เลยคิดให้สำหรับสองมุมมองเลยไม่ว่าจะเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วก็ถ้านารูโตะมีเนตรสังสาระจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยนะครับเพราะว่ารูปลักษณ์ของนารูโตะเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเลยนะครับจากคนที่ดูใจดีใจดีถ้ามีเนตรสังสาระเข้ามาเกี่ยวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดูเหมือนกับคนที่มีความโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับคนที่มีความเกรงขามขึ้นมากกว่าเดิมนะครับซึ่งมันก็จะเปลี่ยนลุคของนารูโตะไปเลยที่แบบใครเจอก็ต้องยิ้มให้นะครับเพราะว่าหน้าของนารูโตะเนี่ยเขาดูเหมือนเป็นคนใจดีนั่นเองนะครับผมมันก็จะดูแปลกๆไปสักหน่อยสำหรับแฟนการ์ตูนอย่างเรานะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับถ้านารูโตะมีเนตรสังสาระจริงๆเนี่ยปัญหาของนารูโตะจะเกิดขึ้นตรงที่ว่า เขาจะใช้พลังเนตรนี้เนี่ยได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยเขาไม่ได้แบบสายใช้สมองมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเขาใช้ร่างกายเนี่ยเป็นการจดจำเอานะครับว่าเอ้ยอันนี้แหละโอเคและพอดีและเหมาะสมและอะไรประมาณนี้นะครับก็จะสังเกตง่ายๆเลยพวกที่ใช้เนตรหรือว่ามีพลังเนตรเนี่ยมักจะเป็นนินจาสายสมองนะครับที่ใช้การคิดและก็วิเคราะห์เนี่ยก่อนที่จะต่อสู้นะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซาสึเกะนะครับผมแล้วก็คากาชิโบรูโตะอะไรทำนองเนี้ยที่มีเนตรเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบนินจาแนวอัจฉริยะทั้งนั้นเลยนะครับรวมถึงเนจิด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นคนนอกเนี่ยอย่าง อาร์ โอ เขาก็เป็นพวกใช้สมองเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้หยิบตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็น่าจะพอนึกกันออกถูกต้องไหมครับแต่นารูโตะเนี่ยเขาใช้สายกำลังแล้วก็ใช้สายตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องจดจำแทนสมองนะครับผมมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับนารูโตะสักหน่อยที่จะไปเรียนรู้อะไรที่แบบละเอียดอ่อนอย่างเนตรว่าเฮ้ยเนตรนี้เนี่ยควรจะใช้อย่างนี้นะพลังนี้เนี่ยควรจะใช้ในสถานการณ์นี้นะอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งนารูโตะเนี่ยคงไม่ได้มาคิดอะไรให้ปวดหัวอย่างนั้นหรอกเขาก็คิดแค่ว่าบุกก็คือบุกเลยนะครับสู้ก็คือสู้เลยนะครับใช้กำลังของตัวเองนะครับผมหรือว่านารูโตะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเนตรสังสาระจริงๆนะครับก็อาจจะเอามาเป็นแค่องค์ประกอบในการที่จะทำให้นารูโตะเนี่ยเป็นร่างสถิตของสิบหางเหมือนกับมาดาระแล้วก็เซียนหกวิถีเท่านั้นเองนะครับอาจจะไม่ได้เอามาใช้อะไรแบบยุ่งยากอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อข้างต้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับจากเซียนหกวิถีเองเนี่ยตัวของปู่แกเนี่ยก็มีเนตรที่ถูกเรียกว่าเป็นเนตรเทพเจ้าขนาดนั้นนะครับแต่ตัวแกเองในการช่วยเหลือหมู่บ้านหรือว่าช่วยพวกชาวบ้านทำสะพานเนี่ยแกก็แทบจะไม่ใช้พลังเนตรในการช่วยเหลือพวกหมู่บ้านเลยนะครับใช้แต่กำลังกายของแกล้วนๆเลยนะครับขนาดเดินแบกไม้เนี่ยแกก็ยังเดินแบกเหมือนพวกชาวบ้านแทนที่แกเนี่ยจะใช้หมื่นลับเหนี่ยวสวรรค์ดึงไม้มาก็ได้นะครับแต่แกก็เดินไปเดินมาแบกเหมือนกับพวกชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเซียนหกวิถีเองก็น่าจะเป็นสายใช้พละกำลังแล้วก็ใช้กำลังกายเนี่ยในการจดจำเหมือนกันนะครับผมอาจจะฉลาดกว่านารูโตะนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้ฉลาดถึงขั้นแบบเท่ากับอินดานะครับเพราะว่าขนาดตอนที่อินดาเนี่ยสามารถใช้การประสานอินแล้วก็การทำคาถาเนี่ยเซียนหกวิถีเองเนี่ยยังอึ้งในตัวของอินดาเลยนะครับแล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าขนาดตัวของเขาเองเนี่ยยังไม่ได้มาคิดถึงขั้นนี้เลยนะครับแต่อินดาเนี่ยสามารถคิดได้แสดงว่าอินดาเนี่ยเกิดมาพร้อมกับคำว่าอัจฉริยะจริงๆนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าตัวเซียนหกวิถีเองเนี่ยเขาชอบใช้พละกำลังแล้วก็ชอบใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ยทำแทนพลังของเนตรนะครับผมซึ่งตัวนารูโตะเองก็ ออกแนวแนวเดียวกับเซียนหกวิถีแล้วก็ออกแนวแนวเดียวกับอาชูล่าเลยนะครับที่แบบต้องให้ตัวเองเนี่ยเจ็บตัวซะก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะครับซึ่งถ้าจะให้มามีเนตรสังสาระเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับนารูโตะหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้านารูโตะจะมีเนตรสังสาระได้นั้นก็คือตอนที่นารูโตะเนี่ยเขาจะยอมเสียสละใช้ลินเนะเทนเซเพื่อที่จะคืนชีพคนในหมู่บ้านหรือว่าครอบครัวของเขากลับขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยคิดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับในกรณีที่นารูโตะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเนตรสังสาระนะครับเขาก็น่าจะเอามาใช้ในแนวทางที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเอามาคืนชีพให้กับคนในหมู่บ้านหรือว่าคนที่โดนอินชิกิเนี่ยฆ่าตายไปนั่นเองนะครับผมก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับว่านารูโตะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเนตรสังสาระหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้เองเขาก็เก่งมากๆแล้วนะครับผมเผลอๆเนี่ยมีพลังเทียบเท่ากับคนที่มีเนตรสังสาระเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเสริมเข้ามาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนเพื่อเพิ่มเติมความรู้ของผมเองนะครับว่าเอ้ยเพื่อนๆก็คิดออกมาในอีกมุมหนึ่งต่างจากที่เราคิดอะไรทำนองนี้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรืออยากติเตือนแนะนำอะไรผมเนี่ยก็เหมือนกับที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับว่าสามารถคอมเมนต์แล้วก็ติเตือนกันมาได้นะครับผมผ่านทางใต้คลิปนี้นะครับในช่องคอมเมนต์นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ